สำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะไปขอเคล็ดลับนะฮะจากผู้บริหารอย่างคุณขันเงินครับผมที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะ take over M Picture ไปนะครับซึ่งพี่ขันเงินบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องปรับเวลานอนอย่างมากเลยฮะ
อันนี้นอนเร็วครับ เพราะต้องตื่นเช้าไปประชุมตลอดเลยครับก็อันนั้นเปลี่ยนแน่นอน
อืม อืม
เพราะว่า
อืม
ปกติเราทำงานในสตูดิโอเราก็จะ
อืม
นอนดึก
อืม
เพราะเหมือนคิดงานกลางคืน
อืม
มันเขาเรียกอะไรมันคิดออกมากกว่า เพราะว่าไม่มี message มาไม่มีคนพยายามจะคุยกับเราอะนะครับก็กลายเป็นนอนเร็วมากขึ้น
อืม อืม เออเรื่อง
ก็ถือว่าดีก็ดีกว่าต่อสุขภาพครับ จริงๆผมก็ fasting นะครับตลอดเลย แล้วก็พยายามทานอะไรที่มีประโยชน์
อืมอืม
ถ้าเลือกไม่ได้เราก็ทานได้หมดถ้าบางทีเราไปกองถ่ายหรือว่ามีอาหารกองเราก็ทานได้
อืม
แต่เราก็พยายามไม่กินอาหารทอดอะไรแบบเรื่องทั่วไปครับ
อืม
ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรที่มากมายไปกว่าคนอื่น
อืม
ก็เดี๋ยวให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพยายามจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
อืม
แล้วก็ช่วยๆกันผลักดันวงการบันเทิงในรูปแบบใหม่ แล้วก็
อืม
เขาเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันครับ